สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมประสิทธิ์โสพลนะฮะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญโครงการนะฮะเรื่องของกิจกรรมเทคโนโลยีเครื่องทุ่นแรงนะครับ วันนี้เราได้มาเจอวิสาหกิจชุมชน อ่าอะไรนะ
คุณอทาน
คนเอาถ่านบ้านสายเหนือนะครับ
บ้านสาย
ขอแนะนำนะครับพี่พี่
ที่สอง
พี่ต้อยนะฮะเอาเอาครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงอรุณพรจันทรเสนนะคะ
ครับ
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโกโนฐานบ้านสายเหนือนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่สี่เออบ้านเลขที่สี่หมู่แปดตำบลหนองเสนอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับ ครับกิจกรรมของที่นี่พี่เล่าพอสังเขปให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ว่าเราทำกิจกรรมอะไรบ้างอะไรเป็นในในในกลุ่มวิสาหกิจของเรานะพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะตั้งวิสาหกิจชุมชนก็คือเราเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วนะคะที่นี่เราเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการพระราชดำริระดับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
อ๋อ โอ้ โอ้เยี่ยมเลยพี่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็คือวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราจดมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อ แต่ว่าบังเอิญชื่อมันมีปัญหาเราก็เลยมามาอัพข้อมูลใหม่เมื่อปีหกสอง
ครับ ครับครับ
ไอ้ชื่อมันแบบว่ามันไม่ใช่นาหลวงเสนใช้คำว่านาบ้านสายเหนือแทน
อ๋ออ๋อครับครับพี่
นะคะได้มีการเปลี่ยนชื่อก็เลย
ครับ
ในระบบไม่แก้ไม่ได้ก็เลยให้เราเปลี่ยนชื่อใหม่เลย
ครับ ครับส่วนกิจกรรมให้กิจกรรมหลักๆก็คือ
นะคะ กิจกรรมตอนนี้ของเราก็คือเรามีการทำแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรก็มีนะคะ
ครับ
ในเรื่องของเอ่อการทำการคัดแยกขยะก็คือทำไม้กวาด
ไม้กวาดจากจาก
เอ่อจากขวดพลาสติกก็คือน้ำอัดลมต่างๆนะคะเรามาเพิ่มมูลค่าจากจากเดิมเนี่ยเราขายอยู่ประมาณขวดหนึ่งไม้กวาดหนึ่งอันเนี่ยประมาณสองกิโล
ขวดพลาสติกอ๋อ ครับ
ก็คือ
สองกิโลขวดพลาสติก
ใช่ค่ะประมาณสามสิบลูก
สามสิบลูกนะฮะเราก็ย่อย
ประมาณนะคะ เรามาทำเป็นเส้นเล็ก
อ๋อครับครับพี่
นะคะ แล้วก็แต่ว่าเราใช้แบบชาวบ้านดึงเวลาดึงเนี่ย
ครับ
มันอาจจะแบบว่าเส้นใหญ่บ้างเล็กบ้างหนามันแล้วมันมันมันไม่สมิไม่เสถียรนะคะ
ไม่ไม่สม่ำเสมอ
เพราะว่า
อ๋อ
อ่ามันเป็นไม้ข้างล่างแล้วมันจะกินไม้แล้วก็บางทีใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
แต่ที่เราจะได้ก็ประมาณสิบเมตร มันอาจจะเหลือแค่ประมาณห้าเมตรหกเมตรนะเส้นที่มันยาวๆนั่นก็คือหนึ่งความไม่เสถียรก็สองก็คือทำให้แต่ที่เราอาจจะใช้แค่สักยี่สิบลูกเนี่ยเราต้องใช้ถึงสามสิบลูก
ครับครับ ครับ อันนี้ทำทำด้วยคนหมดเลย
คนหมดเลยกับแมนนวลหมดเลย
ก็คือไม่ไม่เนื่องหมดเลยไม่ต้องใช้เครื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับก็ปัญหาเรื่องบริษัทนะของที่นี่คืออะไรครับพี่เรื่องของคนเนี่ย
ก็คือใน เรื่องของคนก็คือตอนนี้เนี่ย เวลาเราเราเราใช้วิธีดึงไงคะ
ครับ
ดึงดึงนานๆก็จะเจ็บไหล่มั่งอะไรมั่ง
ดึงดึงขวดพลาสติกนะดึง
ผู้สูงวัย ใช่ค่ะดึงดึงต้องใช้แรงแล้วก็พอนานๆเข้าเนี่ยไม้เนี่ยที่เราทำเป็นแผ่น
ครับ
มันจะบุ๋มลงไปอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยมันมัน ใช้เวลานาน
แล้ว
แล้วเวลานั้นเสร็จเวลาดึงเสร็จต้องไปหมุน ใช้เวลาหมุนอีก หมุนแล้วไปไปไปให้ความร้อนอีกมันเสียเวลาแล้วมานั่งตัดกรรไกรนี่เสียไปหลายตัวแล้ว
ครับ อันนี้ ครับครับอันนี้คือปัญหาและอุปสรรคของของทางกลุ่มนะอันนี้คืออยากให้ทางศูนย์ส่งเสริมเนี่ยช่วยกิจกรรมด้านไหนพี่
ใช่ ก็คืออยากให้แบบว่าเอ่อทำอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าพอดึงตั้งแต่ดึงเส้นเสร็จแล้วก็ดึงเส้นมาเสร็จแล้วก็ไปไปดึงให้ตึงให้ความร้อนพอให้ความร้อนเสร็จ
ครับ
ผ่านไปก็คือพอมันเย็นพอมันมันเขาเรียกมันอยู่ตัวนิดนึงอะ
ครับ
ให้มันตัดได้เป็นประมาณสี่สิบเซนได้เลยจะเร็วมากเพราะตอนนี้เนี่ยเรามีปัญหาว่าเรามีคนมาดูงานบ้างเราออกบูธบ้างเนี่ยออเดอร์ที่เขาสั่งมาตอนนี้ไม่ได้ส่งเลยเอาขายเฉพาะลูกค้าที่แบบว่าขาจร
อ๋อ ครับ อ๋อครับครับ
มันยังไม่พอเลยค่ะตอนนี้
ยังไม่พอนะฮะก็คือแต่แต่ว่าขายดีมาก
ขายดีมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันติดออเดอร์อยู่ประมาณพันชิ้น
นะขายดีมากครับ พันกว่าชิ้นนะฮะอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคครับพี่
ซึ่งออเดอร์ตัวนี้ก็คือชัดเจนมาจาก โรงปูนในเครือ
เอส ซี จี นะได้ที่ที่ทางนี้ก็คือเข้าของกลุ่มของ
ใช่ค่ะ เขา
เอส ซี จี ที่จะให้บริการด้านด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องขยะเราด้วย
นะครับ โอเคเลยครับ
ให้เราคัดแยกขยะโดยชุมชน
ครับ ก็ยินดีนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการบ้านนะฮะแล้วก็มาดีไซน์ออกแบบระบบที่เป็นอัตโนมัติในการดึงขวดพลาสติกแล้วก็แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า
ให้ความร้อนตัดมาเป็นเส้นสี่สิบเซนได้นี่แบบว่าโอ้
เป็นเส้นนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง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 ไปศึกษาแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวมาออกแบบแล้วก็ค่อยมา นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะฮะก็รอบต่อไปนะครับก็จะมาดูเรื่องของเอ่อการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติกกันนะครับก็ขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับกับพี่พี่พี่ต้อย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณทุกคนค่ะ